สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาเนาะค่ะ รอบโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปด พระอาจารย์สิให้มาเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
เออนี่ก็นี่ก็เสียงดังในจังน้อยเด้เพราะว่าอยู่อยู่งานศพมางานศพ
อ๋อ
ญาติ เสียแล้วเมื่อคืน
ว่า
ให้เจ้าก็เปิดยุงสั่นหรอ
ค่ะพระอาจารย์นนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้แน่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ คุณพอใจ
เออสาธุสาธุ
เดี๋ยวค่ะ คุณพอใจสองร้อยคุณถนอมหนึ่งพัน เอฟ ซี สารคามสามร้อยคุณสมชื่นห้าร้อยเป็นเงินสองพันบาท หลังจากสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวนนทิยาโอนให้พระอาจารย์เด้อค่ะ
อ่า สาธุสาธุสาธุขอให้อายุวันโนสุขังพลังขอให้รวยขอให้รวย
สาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
พระอาจารย์มีแนวทางจะให้เพิ่นแล้วบ่ค่ะคือบ่ให้เพิ่นรวย
<chuckles>
โอ้งวดนี้ว่าแม่นมั่นใจแห้งคัก
บ่ค่ะ
แม่นมั่นใจหลายเฮือสิหลาย แต่ว่า
<laughs>
อันความมั่นใจเนาะ พระอาจารย์ไปไล่ไล่เบิ่ง
ค่ะ
ไล่เบิ่งคักๆ ว่าเลขมันสิไปอ่าทางใดกันแท้มันสิมันสิมาทางกำหนดไว้บ่มันสิมาทางเข้าว่าบ่สักดอก อ่าไปไล่เบิ่งทั้งเล่มเก่าทั้งเล่มใหม่มาใส่กัน
ค่ะ
เอา เอาเลขวิ่ง เอาเลขวิ่งมาเทียบ เอาไปใส่สูตรสองตัวห้าสูตรเอาไปใส่สูตรสามตัวนี่สิบห้าสูตร ว่าเอาหลายๆสูตรลองเบิ่ง ว่ามันสิหนีบ่ รวมแล้วงวดนี้ลงหลายสูตรก็กูเถื่อ
ค่ะ
เออเป็นเป็นอันว่า ยืน ยืนหาเลย อ่ายืนหา
หาเป็นหลักสิบ
หลักหน่วยยืนอ่าหลักหน่วยยืนหา
อ๋อหลักหน่วย
แต่ว่ากับอ่าประมาทบ่ได้เลยล่ะเก็บประมาทบ่ได้ ประมาทบ่ได้แต่ว่าเด่นแห้งแต่ รวมแล้วกับที่ จะสว่าหลายสูตรมันประมาณจักสามสามสิบนี่ล่ะ
ค่ะ
ที่ไหลมาเบิ่ง แต่ว่าหลักสิบ
หาหลักหน่วย
หลักสิบมัน ตีคู่กันตลอดบ่บ่หนีบ่ห่าง สูตร ตีคู่กันตลอด มาคู่ทั้ง สูตรหลักสิบแบบคู่ขี้สูตรหลักสิบแบบชุดมาตรฐาน มาตีคู่กันตลอด หกกับแปด
อืม
อ่าหกกับแปดตีคู่กันหมดทุกสูตร พระอาจารย์ว่ามันสิบ่มาทั้งต่ำผีบ่ทั้งศูนย์ทั้งสองทั้งสี่ผีบ่ท่านเนาะเอาไปใส่หลายๆสูตรแล้ว
หกกับแปดหลักสิบแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
โต เออโตโมนี่บ่บ่บ่เข่าบ่ติดบ่ติดในจำนวนที่ที่เอามาเป็นเลขเด่นใดมันกระเด่นแต่แค่หกกับแปดอ่าเด่นแค่หกกับแปดอันพระอาจารย์ก็เลยว่า งวดนี้คันแม่นสูตรบ่หลุดออกหกห้านักนักแน่นแน่นเน้นเน้นคู่เดียวอาโตกันไว้คือแปดห้าโตกันกันไว้แปดห้ายะสถิมแต่เนี่ยยะสว่าโอ้ยนักหกห้าแล้วว่าเอาแปดห้าวัติวาเลยเออเอาแปดห้าไว้น้ำแน่อันโตโตกันโตกันหกเจ็ดแปดเจ็ดคือเก่าแต่ว่า
หก หกเจ็ดแปดเจ็ด
อาโตเน้นโตเน้นครับตัวร่องคือหกห้าตัวเน้นแปดห้าตัวล็อกอ่านักไปทั้งหานักไปทั้งหา
หาอยู่ท้ายบ่ค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ว่างวดนี้เลขหกห้าแปดห้าบ่ดัง
ค่ะบ่ดัง
เออบ่ดังเพราะว่าลอตเตอรี่มาหลายหลายว่าถ้ามีงานบุญหม่องใดลอตเตอรี่ปันสำคัญกับข้าเจ้าไปเอาบุญหลายแห้งว่าเลขบ่ดังดอกงวดนี้เลขอ่าหกห้าแปดห้าแต่ว่าเลขบ่ดังก็ออกคือกันเด้
หกห้าเป็นตัวเน้นรองลงมาก็เป็นแปดห้า
แปดห้าโตกัน
กันแปดห้าแล้ว
หกเจ็ด
อ๋อ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดเจ็ด
หกเจ็ดแปดเจ็ด
คือตัวกันบ่คะ
แมนแมนคือเก่าคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าเน้นเน้นที่สุดก็คือหกห้าอันเน้นที่สุดคือหกห้าโตเก่าเน้นโตเก่าเลขบ่นี้คันคันเลขหกมาหลักสิบออกหกห้าตัวเดียวคันหกมาหลักสิบออกหกห้าตัวเดียวคันหกคันสินี้หกก็ขึ้นไปเป็นแปดแค่นั้นล่ะเพราะว่าเลขไล่แล้ว
อุ๊ย
เอาเอาคู่ขี้ไปเลือกคู่ขี้นี่
บ่เป็นหยัง
หลักสิบเป็นคู่หลักหน่วยเป็นขี้ คันผู้ใดซื้อบ่มีหกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งพุ่นเด้อเดี๋ยวเบิ่งทั้งพุ่นเดี๋ยวเบิ่งทั้งป่าพุ่น
เลขวันนี้มีหกมันปะค่ะพระอาจารย์
แม่นคันซื้อบ่มีหกขาละเดี๋ยวเบิ่งทั้งป่าโลด
อืม
เออ
หกหลักสิบเข้า
หกหลักสิบ
เพราะว่าหก
ตัวร่องอ่าตัวร่องก็คือแปด
หกหาเป็นตัวเน้นแปดหาเป็นตัวรองหกเจ็ด
แมน
หกเจ็ดแปดเจ็ดก็เป็นตัวกันตัวรองคือกัน
อ่าเป็นตัวกัน
สรุป
อ่าเป็นตัวกัน
สรุปว่า
พระอาจารย์เลยพระอาจารย์เลยว่าไล่ไล่เบิ่งดีแล้วคิดดีแล้ว
เน้นหกห้า เน้นหกหา
แม้แต่สูตรวิ่งเนาะเลขวิ่งตัวเลขวิ่งนี่มันรู้สึกว่าวิ่งห้าหกสูตรหกสูตรวิ่งตัวเดียวเนาะหกสูตรหกสูตรอ่าหกสูตรวิ่งตัวเดียวห้าตัวเดียว
อืมวิ่งหาตัวเดียว
อืมหกสูตรวิ่งตัวเดียวได้วิ่งหลักหน่วยสี่สูตรวิ่งหลักหน่วยสี่สูตรห้าตัวเดียวคือกันอันพระอาจารย์ก็เลยว่ามั่นใจมั่นใจแห้งว่าถ้าหกมาหลักสิบปุ๊บออกออกหกห้าตัวเดียวถ้าหกมาหลักสิบ
ค่ะ
ถ้าบ่แม่นหกก็สิเป็นแปด
ค่ะ
เด็กแต่ว่าพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้วเด้
ค่ะ
อ่าได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่
ได้เครื่องร้อยแล้วค่ะพระอาจารย์
อ่างวดนี้เลขบ่ดังเข้าเจ้าเลยมาฮอด
อ๋อมาหอดพระอาจารย์ได้พอเครื่องร้อยไปพอห้าสิบใบไป
บ่บ่บ่ปานนั้นดอกพระอาจารย์บ่ซื้อหลายปานนั้นเออเดี๋ยวนี้จะอ่อนๆแล้วเพราะว่าเปิดโรงเรียนแล้วเปิดสิได้ไปมหาวิทยาลัยมือวันที่หนึ่งนี่
ค่ะค่ะ
เปิดเรียนวันที่หนึ่งก็เลยอ่อนๆ
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบขอบคุณค่ะ
อ่าเจริญพรขอให้โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนจ้ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
หลังจากได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างพรนภาคุณแม่นนทิยาแล้วก็พระอาจารย์ปริศนาเนาะค่ะ อ่า พรนภาสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะ แนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปด พระอาจารย์บอกว่าหกกับแปดนี่หลักสิบเนาะค่ะ ห้าหลักหน่วย สองตัวนี้เพิ่นให้มาก็เป็นหกห้า แปดห้า หกเจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะค่ะ หกห้านี่สิเน้นเนาะค่ะ เน้นหกห้า แปดห้าจะกันไว้ หกเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่คือจะเป็นรองเนาะค่ะ เน้นล่างกันบนเนาะค่ะ ทั้งหมดก็ไปกลับบนล่างนะคะ แต่ทีเนี่ยเพิ่นก็พระอาจารย์เพิ่นก็อยากให้เน้นล่างกันบนไว้เนาะค่ะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ